สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแฟงนะคะ ออร่าแฟง Channel สะใภ้โปรตุเกสนะคะ คลิปนี้แฟงก็จะมารีวิวการเรียนภาษาโปรตุเกสของแฟงนะคะ คือแฟงมาอยู่ที่นี่ได้เกือบจะสองปีแล้ว แล้วแฟงก็ได้ลงเรียนภาษาโปรตุเกสพื้นฐานนะคะ กับครูอ้อมนะคะ ครูอ้อมที่แฟงเจอใน Facebook นะคะ ซึ่งครูอ้อมเนี่ยเป็นคนไทยนะคะที่มาอยู่โปรตุเกสนานแล้วนะคะ แปดเก้า ปีนะคะ แล้วก็มีความรู้ทางด้านภาษาโปรตุเกสนะคะ แฟงก็ได้ลงไปลงเรียนกับคุณครูนะคะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยเข้าใจพื้นฐานของภาษาโปรตุเกสมากขึ้นนะคะ ในการที่จะเรียนรู้ภาษาของเขาว่างั้นเถอะ คุณครูอ้อมนะคะก็นี่นะคะ แฟงก็ปริ้นออกมามากมายนะคะ เป็นชีสสไลด์จากครูอ้อมนะคะ <laughs> แบบเยอะมากนะคะ เรียนตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ตัวอักษรมีอะไรบ้างออกเสียงอะไรบ้างนะคะ แล้วครูอ้อมก็จะมีเอ่อแบบฝึกหัดอันนี้ให้ด้วยนะคะ ซึ่งแฟงก็เป็นนักเรียนที่ดีมากเลยนะคะ สะอาดเลย <laughs> คือแฟงอะเรียนตั้งนานแล้วนะคะ เรียนตั้งแต่ตอนท้องได้ประมาณ ห้าหก เดือนนะคะ ก็คือลงตัวพื้นฐานเนาะ แล้วก็เรียนทางไกลเรียนเป็นออนไลน์นะคะ ซึ่งหลังจากเรียนจบเนี่ยถามว่า สำหรับโดยส่วนตัวแฟง แฟงถือว่าดีมากๆนะคะ เพราะทำให้แฟงรู้พื้นฐานภาษาโปรตุเกสที่แฟงไม่รู้มาก่อน ซึ่งแต่ก่อนตอนที่แฟงทำงานอยู่ที่ร้านนวดเนี่ย เขาบอกว่าเพื่อนๆบางคนพยายามจะสอนนะคะ แต่ด้วยที่ว่าเราไม่เข้าใจว่า ทำไมมันพูดอย่างนั้นวะ ทำไมมันเปลี่ยนคำ ทำไมฉันพูดคำนึง เธอพูดคำนึงพออะไรอย่างเงี้ย มัน มันเลยงงนะคะ พอมาเรียนกับครูอ้อมเนี่ยเลยเข้าใจว่า อ๋อ กริยาเนี่ยมันผันตามประธานด้วย มันไม่เหมือนภาษาอังกฤษที่ผันแค่ อดีตปัจจุบันอนาคตกริยาสามช่องภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ แต่อันนี้ให้ไปเลยแปดสิบแปดช่องนะคะ <laughs> กริยาตัวหนึ่งนะคะ ผันตามประธานนะคะ ผันตามตัวเราตัวเธอตัวเขาตัวเอ่อพวกเราอะไรเงี้ยผันนะคะ แล้วก็เอ่อคำนามนะคะ มีการแบ่งเพศนะคะ เพศหญิงเพศชายนะคะ แบบน้องน้องคนนี้เป็นผู้หญิง น้องคนนี้เป็นผู้ชายนะคะ ใช้ ใช้คำขยายก็จะมี ตัวบอกว่าเป็นเพศหญิงเพศชายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยแบบอ๋อทำทำให้เราแบบเข้าใจมากขึ้น อ๋อ ภาษาโปรตุเกสเป็นอย่างนี้ พอเรามาคุยกับ แฟน อ่า แฟนก็บางคำเราอธิแฟนอธิบายอีกทีนึง มันก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้น ซึ่งตอนแรกเนี่ยแฟนไม่เข้าใจเลยนะคะ แฟน แฟนอธิบายให้ฟังก็ไม่เข้าใจนะคะ เพราะ เพราะเราไม่รู้ว่ามันมีการแบ่งเพศ มีการผันกริยา ตามประธานนะคะ มันก็เลยทำให้เรางงมากนะคะ สำหรับแฟงเนี่ยภาษาโปรตุเกสตอนแรกอะที่ยังไม่เรียนก็ถือว่ารู้สึกว่ายากมากนะคะ แต่พอเราได้รู้แล้วเนี่ยแฟงรู้สึกว่าก็ไม่ยากนะ ถ้าเทียบกันให้ฝรั่งเรียนภาษาไทยอะยากกว่า <laughs> เราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ มันก็ ค่อยๆท่องค่อยๆจำไปอะไรเงี้ย อย่างของแฟนนี่ก็ฝึกบ่อยๆ พยายามพูด โอเค เรื่องการเขียนแฟงอาจจะยังไม่ดีมากนะคะ แต่ว่าเรื่องการพูดเนี่ยแฟงเริ่มสื่อสารได้ละ สื่อสารกับลูกได้ สื่อสารกับพ่อปู่แม่ย่าได้ สื่อสารกับลูกค้าได้นะคะ แฟงก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะคะ ในระดับของเรานะ <laughs> ไม่ได้เปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ คนอื่นที่อาจจะเก่งกว่าพูดได้อ่านออกเขียนได้อะไรเงี้ย เออ อันนั้นก็เก่งไปเลยอะไรก็เก่งนะคะ แต่สำหรับแฟง แฟงเปรียบเทียบกับตัวตัวเองว่ามาอยู่ที่นี่สองปีแล้วพูดได้ขนาดกับลูกค้าได้ขนาดนี้ แฟงก็ ฉันเก่งแล้ว <laughs> ภูมิใจในตัวเองนะคะ ที่เหลือแฟงก็จะฝึกฝนแล้วก็พัฒนานะคะ เดี๋ยวก็จะมาแชร์เรื่องภาษาโปรตุเกสเรื่อยๆก็แล้วกันนะคะ ถือว่าเป็นแชร์ความรู้ไม่ถือว่าเป็นการสอนนะคะ ถือว่าเป็นการมาแชร์ความรู้ก็แล้วกันนะคะ ถ้างั้นถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้แฟงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ connection กับครูอ้อมนะเดี๋ยวแฟงจะใส่ชื่อเพจไว้นะคะ ให้ทุกคนไป search หาแล้วก็เรียนกับครูได้เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ